ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังมอง Crypto เป็นเรื่องเพ้อฝัน กลุ่มสถาบันการเงินระดับโลกได้ตัดสินใจใช้ระบบสกุลเงินดิจิตอลเพื่อเป็นการลดต้นทุน การโอนเงินในระบบสวิฟต์แบบดั้งเดิม เรียกเก็บค่าธรรมเนียมเฉลี่ย 250 บาทต่อเงิน 10,000 เพราะระบบเครือข่ายและคอมพิวเตอร์มีต้นทุนที่สูงมาก นับพันล้านบาทต่อปี จึงเป็นที่มาว่า การโอนเงินในระบบธนาคารแบบดั้งเดิมมีต้นทุนที่สูง แต่ในขณะเดียวกัน การโอนเงินด้วยระบบบล็อกเชนหรือ Crypto เคอเรนซีเสียค่าใช้จ่ายการโอนต่อครั้งไม่ถึง 40 บาท คุณลองนึกภาพตามดูนะครับ ทุกวันนี้คุณยังจ่ายค่าธรรมเนียมเท่าเดิม ใช่ไหมครับ หมายความว่าธนาคารสามารถลดต้นทุนได้ แต่ยังเก็บค่าธรรมเนียมบริการเท่าเดิม หมายถึงธนาคารมีกำไรที่สูงขึ้น และนั่นก็คือเหตุผลที่ไม่ได้ซับซ้อนเลยว่าทำไมสถาบันการเงินถึงเริ่มนำสกุลเงินดิจิตอลเข้าไปใช้ ไม่ว่าจะเป็น XRP ถือว่าเป็นเหรียญ Crypto เคอเรนซีที่มีพันธมิตรสถาบันการเงินเลือกใช้มากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็น Bank of America ส่วนในประเทศไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ และกรุงศรีอยุธยา ก็เลือกที่จะใช้เหรียญดิจิตอลสกุลนี้ WFI เหรียญที่มีธุรกิจให้บริการธนาคารดิจิตอลที่เป็นรูปธรรม และพร้อมที่สุดในโลกขณะนี้ ขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการด้านการรับจ่ายที่ประเทศแคนาดา ได้เป็นเจ้าแรกของโลก Linea ถูกสนับสนุนและเลือกใช้โดย SWIFT ผู้ให้บริการโอนเงินอันดับหนึ่งของโลก และขวัญใจมาอย่างยาวนานอย่าง Ethereum ถูกเลือกใช้โดย JP Morgan กลุ่มธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา และนี่คือบทสรุปของคลิปนี้ว่าในปี 2026 เหรียญ Crypto เคอเรนซีจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พบกันครับ สวัสดีครับ